มันกินต้นดำดวน ต้นกระโดนน้ำ นี่ ไปเบิ่งว่าเฮาสิได้จักโตเด้อครับเด้อ อันดับหนึ่ง บักล้านโตล้านบาทของเฮา เห็นเขาก็เห็นตัวเดียวเขามาแตะดนๆ พุ้น มีความมั่นใจ พระอิโตอาคมบ่าวมีกลับมาแล้ว มีความมั่นใจพี่น้อง เฮาสิไปป่าใดมันจั่งสิได้ บ่ฮู้แล้วตอนนี้ เพราะว่าอยู่นี่บ่มีแล้ว บ่มีแล้ว บ่มีเลย พ้อจีนูนตัวเดียวเบิดป่า เฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวเบิ่งจักคราวแล้วเฮาก็เลาะป่าทางพุ้น บ่เกิด บ่เกิด จีนูนบ่เห็น เห็ดบ่เกิด จีนูนบ่เห็น ที่จริงมันมากินต้นอันนี้นี่ ใบลำดวนนี่ แต่มื้อนี้มันไปไสเบิดบุ สไตล์บ่าวมีบ่มักต่อยมักใดเอา ให้มันลงมาหา คันมันมีมันบินมาหากล้อง มันบินมาหากล้องมาหาไฟเฮาแล้วพี่น้อง คันมันมีมันบินมาหากล้องหาไฟเฮาแล้วเด้อครับเด้อ โอ้ ผู้ยุ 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 โอ้ย ผู้ยุอีหยังวะ ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าหากินมันต้องได้นะ เฮาหาอยากหากิน มันบ่ได้ มันเป็นไปได้อยู่บ่ว่าสิบ่ได้หยังเลย ไปต่อป่าพุ้น ไปต่อป่าพุ้นบาดนี่ มันบ่แม่นง่ายๆ เด้ หาอยากหากินกลางคืน นี่บินหนี บินหนี ห้อมบินหนี ของแท้ เฮาก็ได้สามตัว เอา ขอ 15 ตัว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 ครับ ได้บ่ ไว้เพิ่นได้ป่น คันได้ก็เอา บ่ได้ คันบ่ให้ก็สิบ่เอาละ ลูกหลานก็ได้ คันมีแต่จีนูนปีก จีนูนท้องแดง จีนูนบักล้านโตล้านบาท เฮาสิบ่ค่อยเห็นพี่น้อง สิบ่เห็นเลยล่ะ นั่น เป็นไปแล้ว เป็นไปแล้วแนวนี้ บุกมาบ่ฮู้จักทางแล้วเด้นี่ แต่ต้องมาน่ะ มันไปทางใดล่ะป่าบาด ออกมานี่ คันออกมานี่ ไปนี่ ลืมหม่องจอดรถเลย ความอยากได้จีนูนพี่น้อง ตามจริงก็คือ ได้ก็บ่ได้ บ่ได้ก็อย่าว่ากัน เพิ่นสิว่าบ่าวมีไปหาซื้อจีนูนตลาดอีก ไผก็ได้ เฮาก็ได้สามตัวเด้อ โอ้ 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 จีนูนน้อยก็พอแก้ขัดได้อยู่ดอกนะ อู้ เดี๋ยวไปป่นใส่เห็ดสันเดียนคิดว่านะ บิน บิน จับใส่ จักตกใส่บ่ฮู้ แต่ว่าบินหนีแล้ว โอ้ เนี่ย ว่าแต่ไปใกล้ มันปล่อยโตแล้วมันถิ่มโตโลดแหม ว่าแต่ไปใกล้ถิ่มโตเลย จีนูนอันนี้ฉลาด ฉลาดพี่น้อง เนี่ย ถิ่มโตอีกล่ะ โอ้ ไปใกล้บ่ได้เลยอะ คือฉลาดแท้วะ ใกล้บ่ได้เลยพี่น้อง ถิ่มโตลงเบิดเลย โอ้ มันสิได้หยังละบาด พุ้นรถเฮามาบๆ อยู่พุ้น แต่ก็มันคือมักแต่ต้นติ้ว <laughs> บ่เห็นเลย โอ้ เก็บขี้นูนหน่อยเลยบาดนี้ ไปใส่เห็ดจั่งสิได้ คันได้น้อยบ่าวมีปล่อยเด้อครับเด้อ ตามที่บ่าวมีเคยเว้า ได้น้อยบ่พอกิน ปล่อยคืนป่า มื้อหลังพ้อหลาย จั่งว่ากันจั่งเอา มันก็มีอยู่ มันอยู่สูงพุ้น เอาบินมา บิน บิน โอ้ย ตัวกูสิได้มึงเนาะ โอ้ย หายากแท้พี่น้อง แจ้งแล้วฟ้าก็ได้ โอ้ เนาะ คันได้น้อยเฮาบ่พอกินก็จักเฮาสิเอาไปหยังเนาะพี่น้องเนาะ บักล้านตัวล้านบาทไปไสแล้ว ไปไสแล้ว อ้าย บ่แม่นเว้ย กินนู่นน้ำค้าง เตรียมตัวบ่ เอานี่ เอา พอได้เห็น พอได้จับ พอได้เบิ่ง บ่รอดพี่น้อง มื้อนี้บ่าวมีว่าบ่น่าสิพอกิน อาจสิได้ปล่อยอีหลีนั่นล่ะ อาจสิได้ปล่อยอีหลี ถือว่าเป็นโชคของมันละกัน ถือว่าเป็นโชคของมันละกัน โอ้ จีนูนไปไสเบิดวะ โอ้ ใบอันนี้มันก็กินเว้ย ใบอันนี้ก็กิน ได้แต่จีนูนน้อย คันได้หว่าง 30-40 ตัวมันก็ได้อยู่ เออ ได้อยู่ คันน้อยกว่านี้ก็บ่ได้แล้ว มันบ่พอป่นเนาะ โอ้ย ก็หินดอกเว้ย สิได้หาซื้อจีนูน แต่เก่าบ่เคยหาจีนูน บ่หาซื้อจีนูนจักเทื่อเด้บ่าวมี มีแต่จีนูนอันนี้ออกพี่น้องนี่ ตำลงใส่ ว้าว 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 เอา เหี่ยลงพี้ บ่พอกินบ่ ขาน้อยเอ้ย ขอแหน่ อุ้ย บักล้านโตล้านบาท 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 เฮ้ย พวกขอนี่อีก 10 ตัว ขอนี่อีก 10 ตัว ขาน้อย ขอนี่อีก 10 ตัว ขาน้อย ขออีก 10 ตัว ขออีก 10 ตัว โอ้ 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 ลงมา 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 ถ่าอยู่ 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 ลงมา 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 ลงมาเดี๋ยวนี้ โอ้ โอ้ หือ ใส่บาดนี่ โอ้ย กูอุตส่าห์นำ โอ้ยเนาะ บัดยามมันหายาก คันมันหาบ่ยาก บ่เห็นเลยพี่น้อง โอ้ย มาเขียดหลายเด้ บ่ได้บ่พอกินไปให้แม่มะลิทองบ่ได้แล้ว โอ้ย บินมาคักๆ เนาะ นี่ล่ะ คันลงพื้นบ่ได้ง่ายๆ เด้พี่น้อง จีนูน คันมันได้ลงพื้นแล้ว โอ้ ไป โอ้ คามือ เฮ้ย เสียดายตัวว่างหั้น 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 น้อยคัก คืนนี้น้อยคัก โอ้ ว้าว ว้าว เอา ทยอยมาลูก ทยอยมา ทยอยมา พ่อบ่ว่า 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 ทยอยมา ทยอยมา น้อยใหญ่พ่อเอาเบิด น้อยใหญ่พ่อเอาเบิด นี่ลงดินเบิดเลย จีนูนน้อย บ่ยอมให้เฮาบายเลย หมู่นี่ คันลงดินแล้วมันปลอดภัยนะ มันสิหมุนโลด โอ้ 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 เออ เต็มเต็ม เต็มเต็ม โอ้ อย่า ใส่ลงใส่แล้วบางหัน นี่แหละ คันได้ลงดินแล้วบ่เห็นตัว เสียปั๊บโลด <laughs> ไอ้โตฟันเอากันนะ โอ้ สูนี่เนาะ เฮ็ดให้กูยากนำแท้วะ ไปพี่น้องผม ไปหาตัวสุดท้ายปิดกล้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง คลิปนี้มันบ่หมานแล้วล่ะ แต่ว่าก็ดีกันละ ให้พวกที่บอกว่าบ่าวมีไปซื้อจีนูนมาปล่อย จับเบิ่งละกัน ว่ามันหายากส่ำใด โอเค เอาบินมาหา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ